นับแต่อดีต ราชประเพณีที่ปฏิบัติกันในราชสำนัก โดยพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธี มีทั้งเป็นแบบแผนตามโบราณราชประเพณี หรือเป็นการพระราชพิธีที่มีพระราชดำริให้จัดทำเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อแสดงความกตัญญูต่อพระบรมราชบุพการี เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองและอาณาประชาราษฎร์ ราชประเพณีในแต่ละรอบปีจึงมีความหมายและสำคัญยิ่ง เป็นเอกลักษณ์ไทยที่พระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ทรงรักษาสืบทอดมาแต่โบราณกาล ตราบจนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงตระหนักในความสำคัญของการธำรงรักษาราชประเพณี มีพระราชอุตสาหะ ศึกษา ค้นคว้า เรื่องราวเนื้อหาของพระราชพิธี และทรงเป็นแบบอย่างที่งดงามในการปฏิบัติพระองค์ในการพระราชพิธีต่างๆ ดังเช่น การเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ ซึ่งตรงกับเดือนมีนาคม ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาว เป็นเครื่องทรงฤดูร้อน วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ตรงกับเดือนกรกฎาคม ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นฤดูฝน และวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสอง ตรงกับเดือนพฤศจิกายน ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝน เป็นฤดูหนาว ในการพระราชพิธีนี้ พระองค์จะทรงนำน้ำพระสุคน ซึ่งสรงองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้ว มาทรงพระสุราย พระราชทานแก่ผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เพื่อเป็นสิริมงคล การเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค เป็นพระราชพิธีที่จรรโลงพระพุทธศาสนา อันเป็นหลักยึดมั่นในจิตใจของคนไทย ทั้งอย่างเชิดชูศิลปกรรมอันงดงามของขบวนเรือพระราชพิธีและเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สร้างความภาคภูมิใจให้ชาวไทยทั้งชาติ พระราชพิธีสำคัญอันเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เกษตรกรซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนหก ตรงกับเดือนพฤษภาคมคือพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีสองวัน พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีวันแรก คือพระราชพิธีพืชมงคล ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเพื่อทรงอธิษฐานขอความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร วันที่สองเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ทรงเอาพระราชฤทัยใส่ในการสร้างขวัญกำลังใจแก่เกษตรกร ตลอดจนการพัฒนาเกษตรกรรมด้านต่างๆ เป็นที่ประจักษ์ว่าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงธำรงรักษาราชประเพณีผสานความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน ให้ดำรงไว้เป็นเอกลักษณ์ไทยและหัวใจของความเป็นชาติสืบไป มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานผูกพันเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตและสังคมไทย ที่สำคัญมวยไทยมีความโดดเด่นในรูปแบบการต่อสู้และการแข่งขัน กีฬามวยไทยได้รับความสนใจทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีประชากรใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ประเทศ นิยมฝึกหัดและแข่งขันกันอย่างแพร่หลายในทุกวันนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงสนพระราชฤทัยในกีฬามวยไทย ทรงสนับสนุนให้สภามวยไทยโลก และสมาคมมวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ของพระองค์ พัฒนาและดำเนินการ จนมวยไทยได้รับการรับรองจากสมัชชาสหพันธ์กีฬานานาชาติ ให้เป็นกีฬาสากล ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และปัจจุบันกำลังดำเนินการให้ได้รับการรับรองจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ให้เป็นหนึ่งใน หกสิบเก้า ชนิดกีฬาในทำเนียบกีฬาโอลิมปิก นอกจากนี้มีพระราชดำริให้เยาวชนเรียนรู้ประวัติของมวยไทยในอดีต ตลอดจนการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้เยาวชนผูกพันกับกีฬามวยไทย การแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชน มีพระราชดำริว่า กีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาสากลที่เป็นที่นิยมทั่วโลก และควรจะได้มีการพัฒนาตั้งแต่เยาว์วัย นอกจากนั้น ทรงสนับสนุนการจัดการแข่งขันกีฬาสำหรับนักเรียนและนักศึกษาระดับชาติในวาระต่างๆ พระองค์ทรงรับสมาคมด้านกีฬาอื่นๆ ไว้ในพระราชูปถัมภ์ เช่น สมาคมฟันดาบสมัครเล่นแห่งประเทศไทย และพระราชทานถ้วยรางวัลให้เป็นกำลังใจในการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ อาทิ กีฬาเทนนิส บาสเกตบอล และการแข่งขันเจ็ตสกีเป็นต้น นับว่าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎ วันจันทร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงเป็นนักบินที่หนึ่ง ในเที่ยวบินพิเศษมหากุศล นำคณะพุทธศาสนิกชน เดินทางไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุ ณ วัดป่าวิเวกธรรม อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น เพื่อให้คนไทยได้ร่วมทำบุญกับพระองค์ ในการจัดหาเงินทุนการศึกษาพระราชทานแก่นักเรียนยากจน มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารนี้ โปรดให้จัดตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้พระราชทานต่อเนื่องมาเป็นรุ่นที่ห้าแล้ว รวมจำนวนผู้ได้รับพระราชทานทุน เจ็ดร้อยหกสิบหก คน โดยได้ช่วยเยาวชนฐานะยากจนแต่เรียนดี ประพฤติดี ให้มีโอกาสทางการศึกษาที่มั่นคงต่อเนื่อง และในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ นับเป็นปีแรกที่มีนักเรียนได้รับพระราชทานทุนต่อเนื่อง ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการศึกษา เพราะการศึกษา หรือโอกาสที่จะ ได้เรียน วิชา ความรู้ต่างๆซึ่งจะสามารถนำมาใช้ได้ ในการ ประกอบอาชีพ และพัฒนาตนให้เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ
พระมหากรุณาธิคุณต่อเด็กยากจน และพระราชฤทัยห่วงใยในทุกร้อนของประชาชนเป็นที่ประจักษ์ชัด โดยเฉพาะการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยทรงตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างขวัญกำลังใจแก่ทหารตำรวจ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัยอันตราย
การปฏิบัติหน้าที่ของทหารนี่เราไม่มีทางปฏิบัติหน้าที่ภายใต้สภาพที่มันสะดวกสบาย แต่ความสามารถอยู่อยู่ที่ว่าเราจะคิดค้นวิธีหรือหาหนทางปฏิบัติใดๆจากสถานการณ์ที่มีอยู่
ยิ่งกว่านั้น ยามประเทศประสบภัยพิบัติ ประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัสจากภัยธรรมชาติ ในช่วงเวลาต่างๆ ทรงอาทรห่วงใยเป็นอย่างยิ่ง ได้พระราชทานความช่วยเหลือด้านต่างๆ และถุงยังชีพที่พร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นครบถ้วน พร้อมทั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมผู้ประสบภัยในพื้นที่ ดังเช่นเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเข้าไปในพื้นที่โดยไม่ทรงย่อท้อต่อความยากลำบาก เพื่อให้ทรงสามารถเข้าไปเยี่ยมราษฎรได้ใกล้ที่สุด และพระราชทานถุงยังชีพได้อย่างทั่วถึง ครั้งนั้นมีพระราชดำรัสปลอบขวัญประชาชน ความตอนหนึ่งว่า โดนด้วยกัน จมด้วยกัน ก็อยู่ด้วยกัน ช่วยและปลอบใจซึ่งกันและกัน ไปรอดด้วยกัน ร่วมพัฒนาฟื้นฟูด้วยกันพระมหากรุณาด้านต่างๆ ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระราชทานแก่ประชาชน พระราชฤทัยอาทรห่วงใย ทรงร่วมทุกข์ร่วมสุขกับราษฎรในยามประสบภัย ล้วนเป็นประจักษ์พยานแจ่มชัดถึงพระเมตตาและความผูกพันที่ทรงมีต่ออาณาประชาราษฎร์และแผ่นดินไทย